บริเวณที่เขาไม่ออกกำลังกาย
โอ้โหหัว
อย่ามาดูหัว ดูเนื้ออย่างเดียว
อ๋อคือส่วนที่เป็นส่วนของเนื้อที่ไม่ออกกำลังกายดังนั้นมันจะนุ่ม
เออ ถูกต้อง ดู ใหญ่ ใหญ่เท่าหน้า
จริง
ไปลุย ลุยครับ โอ้โอ้ วิลล่ามาร์เก็ตนะฮะ เจ แอเวนิวนะครับ เรามาลุยช้อปปิ้งกัน ไม่ได้กลับไปทำบาร์บีคิวกันครับ
นำไปค่ะ
โอเคค่ะ
อยากได้ผักสลัดอะ
โอเคครับสลัดอ่ะ
เออเออชอบ
อันเนี้ยคุณวดีชอบพริกสลัด เอาไปไหมเนาะใส่หน่อยคือหรือเปล่า
เลือกไม่ถูกเลย มีเยอะแยะมากมายไปหมด โอป้าสนุกแล้วสิ นี่แค่สลัดนะจ๊ะ
นี่แค่สลัดนี่แค่สลัด
เออชีสอะไรดีใส่สลัด
ใช่
ถามเขาดีกว่า
ชีสที่ใส่สลัดโทษนะครับชีสที่ใส่กับกับกับพวกสลัดที่กับไหน เป็นตัวนี้ใช่ไหมฮะ โอเค อันนี้เอาไปขูดเนาะใช่ไหมครับ
กับอันไหนนะ
กับตัวนี้
มันมันต่างกันยังไงรสชาติ
อันนี้อันนี้อันนี้มันกว่าใช่ไหมฮะ โอเค พี่ชอบอะไรมันมันโอเค
เอาผสมดีกว่าผสมนะผสมผสมเออจ้ะเอาเธอเลือกอันที่แบบมันไม่เยอะมาก
อ่าผสมอย่างละอันเนาะโอเคหยิบไปเอาอันนี้ มันไม่เยอะมากอันนี้ก็ได้แพ็คนี้ก็ได้อ่ะ
นี่ไหม ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วไป
ความสนุกสนานในการเดินวิลล่ามาร์เก็ตของเรานะคะ
คือที่นี่มันของเยอะมากๆจริงๆ แล้วของสดและของดีมาก
มีของทุกอย่าง พนักงานตอบคำถามได้คือดี
หลานชอบ ก็เราต้องมี smoked salmon ด้วยป่ะใช่ไหม
เอาไหมล่ะ ใส่ในสลัดก็ดี
ถูกต้องเอาอันนี้ดีกว่า
สลัดเราต้องชามโตมากอะแม่เจ้า
จริง โอ้โห บ้านเราคนเยอะคุณวดี เอาไปสองแพ็คกันได้เนาะ
เดี๋ยวดูซิของสดเขามีอะไรบ้าง อ่านี่มีปลา
เทียบเลย เราจะไปลุยเนื้อกันครับ
นะจ๊ะ
นี่คือโซนที่ชอบที่สุดของวิลล่านะฮะ ของเขาเยอะมาก เอาไหมเอาสักสองชิ้นไหม
อ่าได้ได้
ขอ pork chop สองชิ้นครับ
เอาชิ้นที่มันไม่เยอะ
ชิ้นขวาแรกเลย อ่าเนี่ยฮะ ใช่ครับ สองชิ้นนี้ครับผมครับ
โอเค ที่นี่เขามี lamb มาอยากกิน lamb เลยอะ
lamb มี
โอ้ฉันจะกินอะไรบ้างเนี่ย
lamb มี
ฉันจะกินทุกสิ่งไปหมด
lamb มีที่นี่มีทุกอย่างที่คุณต้องการนะครับ และจะบอกว่าเนื้อไทยเฟนที่นี่คือเทพมาก เดี๋ยวมาดูกัน
อ่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวขอ lamb ฉันก่อนได้ไหมขอ lamb ฉันก่อน
มีหลาย cut หลายส่วนมาก โอเค เดี๋ยวไป lamb ก่อน เดี๋ยวกระโดดไป lamb ก่อน
lamb lamb lamb
โอเคได้เลยขอบคุณครับ อันนี้คือไทยเฟนทั้งหมดนะฮะ ไทยเฟน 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 เดี๋ยวเราไปลุยกันว่าแต่ละส่วนต่างกันยังไง วันนี้ผมจะทำสเต็ก อันไหนทำสเต็กอร่อยที่แนะนำผมหน่อย
นี่ก็จะเป็นพวก ribeye ribeye striploin ได้ของตัวนะ
เราจะไปทำ เราจะทำบาร์บีคิวอะค่ะพี่วันนี้
อ่าทำบาร์บีคิวกันใช่โอเค
เนี่ยครับตัวนี้จะสวยงาม เป็นตัว
ตัวนี้ตัว
โอเค
striploin
นี้เหรอ
ได้ครับ
ใช่ครับ
โอเค
ขออันนี้สัก
striploin ก็ได้อย่างเงี้ย
อ่า มาพี่ขออันนี้สามชิ้น แล้วมีอะไร แล้วมีอะไรลงสเต็กอีกบ้างพี่
ก็สเต็กคือถ้าไม่ชอบไขมันเลยก็จะเป็น tenderloin
แต่
อ่ะ tenderloin มาพี่มา นี่คือเนื้อสเต็กของเขาของ
ตายละ
ใช่เหมาะสำหรับสเต็กครับผม
เรานะฮะที่เหมาะกับการทำสเต็ก
อันนี้คือแค่กินกันในครอบครัวนะคะ
ถูกต้องฮะ ส่วนนี้ชอบมาก เพราะมันมันไม่มีเลยนะพี่เนาะ
ส่วนนี้คือส่วนอะไร
ไม่มีมันครับผม
แล้วนุ่ม
พูดมาเลย tenderloin คือจะไม่มีไม่มี
tenderloin ครับสันใน สันใน
สันในครับผม
มัน
ribeye
ribeye คือเนื้อส่วนไหนคะคุณอย่าพูดแค่ ribeye ค่ะ
ribeye คือส่วนไหนครับ
นี่คือส่วนหลังอันนี้อีกอย่างก็สันแหลมพวกพวกนี้
สันแหลมโอเค คือมันเป็นส่วนที่ไม่ได้ใช้งาน
ไม่ได้ใช้งานเลย
มันก็เลยแบบเป็นเนื้อที่นิ่ม
อ๋อมันก็เลยมันเยอะ
ใช่มันนุ่มนุ่มที่สุดไง
นิ่มมันจะมันแทรก มันจะนุ่มนุ่มโอเค
อ๋อ ส่วนนี้คือส่วนที่ไม่ได้ออกกำลังกายมันก็เลยนุ่มที่สุด
ใช่ครับผม ครับ
ถูกต้องครับ คือจะบอกว่า
เอายังไงดีคะคุณ
ที่นี่นะฮะ เนื้อเขาเทพมาเดินทีไรชวนฝันทุกที เพราะว่าเนื้อเขาเยอะมากและสดมากจริงๆเออพี่พี่อธิบายให้หน่อยว่าว่าว่าความแตกต่างของเนื้อแต่ละอันมันคืออะไรบ้าง
อ่ะพี่อธิบายดีกว่า พี่อธิบายดีกว่า
คือตัวนี้จะเลี้ยงด้วยหญ้า
ครับ
อ๋อเหรอ
วัวกินหญ้าพวกเนี้ยคือถ้าไม่ชอบไขมันน้อยก็คือตัวนี้
อ๋อ อ๋อโอเค
คือตัวตัวนี้ก็คือมันจะทำในเนื้อคือเลี้ยงด้วยธัญพืช
อ๋อโอเคฮะ
โอ้ แล้วเราจะรู้ยังไงถ้าเรามาดูเอง อ๋อ นี่ไง grain
มันจะเขียนบอก grain กับ grass
อ๋อ นี่ดูนะคะนี่คือ
จะแยกกันครับผม
grass feed
เออ
ใช่ไหม แล้วก็ grain ก็คืออันนี้คือถ้า grass ก็คือกินหญ้า
ถ้า grass อย่างเงี้ยคือได้ไขมันมันจะมันไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อมันยังออกนิ่มๆหน่อย
อ๋
อ๋อเหรอ
ถ้าวัวกินหญ้าแต่ถ้าเป็นเลี้ยงด้วยธัญพืชเนื้อจะแตกต่างกัน
อ
ว้าวเดี๋ยวให้ดูความต่างดูความ
อ๋อ ว้าว ได้ความรู้ได้ความรู้
ครับ
ต่างนะคะ
เฮ้ยแจ๋ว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 
ความต่าง
อ๋อ นี่นุ่มกว่า
ใช่แต่ถ้าชอบได้กินพวกเนื้องัวเนื้ออะไรต้องเป็น
อันนี้นุ่มกว่า
grass
อ๋
อ๋อ
พวกเลี้ยงด้วยหญ้าวัวกินหญ้าเนี่ยกินเนื้องัว
อโอเค
เฮ้ย วันนี้ผมมาเจอโปรครับผม happy มาก ที่นี่คือแหล่งเนื้อของจริง
ครับ
ไปวันนี้
โอ้โหขอบคุณพี่มากนะคะความรู้เพียบเลย
เดี๋ยวเรากลับ ราคาโอเคมากอ่ะหกร้อยกว่าบาท
ครับ หกร้อยกว่าบาทครับกิโลสองพันครับ
อันนี้คือกี่กรัมกี่กรัม
กิโลสองพันนี่คือสามร้อยกรัม ผมว่าถ้าถ้าแบบสามร้อยกรัม
อ่า
ถ้ามีในร้านเขาปรุงเสร็จน่าจะประมาณประมาณพันห้าได้ อย่างต่ำมีประมาณพันห้าถึงสองพันได้กับเกรดนี้ฮะ
ก็ประมาณนั้น
อืม
แต่ถ้าเราซื้อไปทำเองได้หกร้อยบาท
แล้วอย่างนี้เราต้อง seasoning อะไรมันไหมคะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าบางทีถ้าอยากได้รสชาติหน่อยก็เกลือพริกไทยแค่นั้นเอง
ตามปกติ
อ่าในแค่นั้นเนาะ
เดี๋ยวเราไปจัด seasoning กัน
มันจะได้รสชาติของความได้กลิ่น
โอเค
เพราะที่นี่ seasoning
ของเนื้อ
โอเค
เขามีเยอะมากครับผม
เฮ้ย ความรู้ใหม่เพียบอะเนื้อ
ไป เราไปลุยกัน
แต่ถ้าเราไปหมักไปอะไรเราจะไม่รู้รสชาติเนื้อว่า
ก็เพียบ
ใช่ใช่
เป็นยังไง
อ๋อ ไม่ควรเนาะ
ใช่ครับ
ผมอยากรู้ว่า tomahawk นะฮะ tomahawk แบบไหนที่มันแจ๋วๆ
เจ้าแจ๋วก็ต้องเป็นของออสเตรเลีย
โอ้พี่เขาออกมาช่วยน่ารักมากเลยอะ
อ๋อโทมาฮอค
นี่ นุ่มแน่นอน
ตัวนี้นุ่มแน่นอน
ใช่
นี่นะคะ คือตัวนี้ใช่ไหม
แต่ตัวนี้จะเป็นวากิวนะตัวนี้ก็ดีขึ้นมาอีก
อ๋อ แต่นี้มันแทรกจะเยอะ
อ๋อดีขึ้นมาอีก
จะจะมันแทรกเยอะใช่
ใช่ไหม
อ๋อโอเค
แต่นุ่มนะนุ่มแน่นอนการันตีได้ใช่
ป๋าป๋าเขาแนะนำมา เราต้องจัดครับผม
ลองเลยตัวนี้เลยครับผม
โอเคครับ ลองดูครับ
แล้ว lamb อะคะ lamb
ทีเด็ดเลยแล้วก็จะเป็นตัวนี้แหลมมันจะมีแหลมแหลกใช่
lamb มีตรงนี้กับ lamb rack เอา lamb rack ไหมไป rack หนึ่งไหม rack ครับ rack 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 เดี๋ยวเราไปดู seasoning กันนะ พวก seasoning อยู่ตรงไหนเอ่ย โอเคครับ basic ในการทำสเต็กง่ายๆนะฮะตัวนี้ครับ
ยังไงคะ
Grill Mate ตัวนี้ใช้บ่อยมากแล้ว work มาก
มันคืออะไรล่ะ
มันคือเป็นแบบ seasoning ไง มันจะผสมกระเทียมผสมเกลือผสมอะไรหลายๆอย่างแล้ว เวลาใช้ก็แค่โรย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 ไปเลยก็เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อผสมมาแล้ว อืม
ทัฟเฟิลอยู่นี่
เอาเอาอ่ะชอบ
เอาไปเนาะ เวลาเกลือทัฟเฟิลยี่ห้อนี้นะ เวลาไปโรยนี่มันจะหอมมากเลย หอมทัฟเฟิลสุดๆ เดี๋ยวเรากลับไปลุยที่บ้านนะครับช้อปปิ้งของครบหมดแล้ว ไปลุยครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาที่วิลล่านะฮะ สามารถสั่งออนไลน์ได้นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวใส่ในแคปชั่น และมีถ้าเกิดว่าใส่โค้ดมาวินหนึ่งห้าศูนย์ด้วยนะฮะ จะมีส่วนลดให้ในออนไลน์นะครับ ลองดูฮะวิลล่าออนไลน์สะดวกแน่นอนครับ กลับไปลุยต่อที่บ้านครับ
พร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะย่างเนื้อแล้วนะคะ
พร้อมแล้วนะครั บ ใช่ฮะ นี่ฮะสามตัวฮะที่เป็นที่เป็นเนื้อนอกของเราเป็นออสของเรานะฮะ อันนี้ที่กินพืชที่เฮียเขาแนะนำตอนนั้นนะฮะที่ป่าแนะนำแล้วก็อันนี้กินธัญพืชแล้วก็อันนี้เป็นเป็นเป็นออสเตรเลียนวากิวครับผม
ก็เรียงตามความนุ่มไล่ไป
ใช่ เราลงแค่นี้ seasoning แบบนี้ง่ายๆเลย ไม่ต้องอะไรยังไงเยอะ นี่เอาแบบที่เราชอบ โอ้โห ลงไปสองด้านตึ๊ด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 อย่างนี้ เปิดเตากัน
เรามีเยอะมากค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ จากวิลล่ามาร์เก็ตนะคะ
ถูกอ่าลงย่างกันเลย ไล่ระดับกันไปแบบนี
อื้อหือเตาเราระอุมาก้นะคะ
เตาเราระอุมากครับพร้อมแล้ว
เราไม่กินกันเล่นนะคะ เตาเบอเริ่ม อันนี้คือ
และนี่คือไทยเฟรนช์ของเรานะฮะ striploin กับ tenderloin นะครับตระกูลสันแหลมทั้งหลาย จะนุ่มมากๆ เราจะย่างแบบไม่ต้องใส่ seasoning อะไรเลยนะ
สันแหลมคืออะไรวะ
สันแหลมที่เขาบอกไงครับ ที่ป่าเขาบอกไงว่ามันเป็นเนื้อบริเวณที่เขาไม่ออกกำลังกาย
โอ้โหหัว
อย่ามาดูหัว ดูเนื้ออย่างเดียว
อ๋อคือส่วนที่เป็นส่วนของเนื้อที่ไม่ออกกำลังกายดังนั้นมันจะนุ่ม
เออ ถูกต้อง ถูกต้องบริเวณสันแหลมเนี่ยตรงแถวๆนี้ฮะตรงตรงข้างหลังเนี่ยครับมันจะมันมันจะได้ feel ที่ดีมากเวลากิน
อ่าโรยไปนะคะ
ลอง seasoning นะฮะ
อุ้ย
และตอนนี้มันได้หมดทุกชิ้นแล้วนะครับ ขึ้นก่อนเลย โอ้โห สวยงามมากเอาเนื้อขึ้นมาพักไว้ก่อนนะฮะ
เอามาพักไว้
เพื่อความฉ่ำฟู
เดี๋ยวเรามาหั่นดูกัน
เดี๋ยวเรามาหั่นดูกันนะครับว่าเป็นยังไงในแต่ละชิ้นนะฮะ
ดูกันนะคะ
นี่คือตัวที่เป็นวาวากิวนะฮะ
อันนี้คือวากิว
นี่ดูสี
นี่มันกำลังดีเล
โอ้โห
ย
หนาๆแบบนี้ครับ จุยซี่จุยซี่ มาชิมให้ดูกันเลยฮะ
ชิมอย่างนี้เลยเหรอ
กินอย่างนี้เลยครับ อร่อยแน่นอน ลุยครับ อร่อยมากพี่
จ้ะ จัดไปเลยจ้ะ
เนี่ยอื้อหือนี่ฮะ
นี
อื้อหื
่อืม
อ
ไหนเอาเนื้อดูใกล้ๆก่อนค่ะ
เวลากินนะฮะ
อย่าพึ่งค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ นี่นะครับ เราจิ้มแจ่วแบบนี้นะ
นี่นะคะ นี
แล้วแจ่วบ้านเราเดือดมากพูดเลย
่
ดูสี
เราทำเองนะคะ ที่บ้านนะคะ
มาฮะ ลุยครับ โอ้โอ้
นี่คือโทมาฮอว์คนะคะ
ยู เอส มันเป็น ยู เอส วากิวโทมาฮอคนะฮะ คือเกรดพรีเมียมนะครับ
อ๋อเป็นวากิวด้วย
เป็นวากิวด้วย ความหนาแบบนี้ต้องย่างนานหน่อยนะฮะ แล้วก็ใส่ seasoning ง่ายๆนะฮะ นี้ตามสไตล์ที่เราเลือกมา เคลือบๆเน้นๆเต็มๆแบบนี้
อืม
พลิกอีกด้านหนึ่งจัดไป
ตอนนี้จะบอกว่ากลิ่นเนื้อนี่อบอวลไปหมดนะคะ หอมมาก
แบบนี้นะฮะ ดู ใหญ่ใหญ่เท่าหน้า
จริง
ไปลุย ลงไปเล
ชิ้นมันใหญ่มากไม่รู้จะพูดว่าใหญ่ยังไงดูความหนาสิ
ย ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะค่อยเป็นค่อยไป
บ้าจริง อือหือ
อืมนี่
พลิกไปค่ะ พลิกไปค่ะ
ฟินๆนะครับ โอ้โห นี่คือ striploin กับ ribeye slice นะของไทยเฟรนช์นะครับ ขอแจ่วไปด้วย
โอ้โอ้ คุณคะทุกอย่างกระเด็นกระดอนไปหมดแล้วนะคะ
ใส่แจ่วไปด้วยนะฮะมาครับ ลุยฮะ
โอ้โห เสียงลม
ไทยเฟรนช์สไลด์เนื้อดีมากเลยดีมากๆนุ่มมาก
อ่า เรามาเปิดดูกันนะคะ
นี่ครับโทมาฮอว์คนะฮะ นี่สวยงาม เรียบร้อยขึ้นเลยหันเลยครับมา
ค่ะ หั่นเลยค่ะ
นี่นะฮะ
ไม่ต้องเดี๋ยวแล้วค่ะตอนนี้
นี่
อือหื
สวยงาม
อ สวยจริง
ชิมให้ดูเลยนะครับ
โอ๊บเป็นคนมีความสามารถในการย่างอะไรพวกนี้นะคะ
โอ้โห นี่นะครับดูดูจุยซี่อยู่เลย
ดูสิ เราจะดูอะไร
จุยซี่อยู่เลย มาเรามาจิ้มแจ่วกันนะฮะโทมาฮอว์ค มาครับ
น้ำจิ้มแจ่วอันนี้คือหลานเราทำนะคะภูมิใจในตัวหลานมาก
ต้องครับลุยฮะ
อร่อยใช่
โอ้ มันดีมาก นุ่มมาก
อ่ะอยากให้ดูความจุยซี่อีกทีหนึ่งเพราะเมื่อกี้ดูไม่ทันค่ะ
อืม นี่
บ้าบอ อันนี้เป็นไอ้นี่ด้วยนะ โทมาฮอว์ควากิว
มาโทมาฮอว์วากิวนะครับ วิลล่านะฮะ มีเนื้อให้เลือกเยอะแยะมากมายนะฮะ และบอกเลยว่าออนไลน์อยู่บ้านสั่งได้เหมือนกัน อร่อยคุ้มสนุกกว่านะครับ สุดยอดครับ
สั่งออนไลน์ก็มีทุกอย่างเหมือนที่
เยี่ยม ถูกต้องครับ
ที่เดินไปเดินเองเลย
ใช่ฮะ และใส่โค้ดมาวินเป็นส่วนลดด้วยครับ ตามไปดูได้นะครับ
โค้ดมาวินหนึ่งห้าศูนย์นะคะ
ลุย
รายละเอียดเพิ่มเติมในแคปชั่นเลยจ้ะ
ครับ